เอาพี่น้องมาต่อ
อนาคตอาจจะดับแล้วใหม่ๆแล้ว
กินข้าวปลาข้าวดอนคือเก่านี่
อยู่บ้างห่าง
ทงสวนจักรีศรีนคร กินข้าวอยู่
เอาคือว่าจะไปปิดแล้ว
บ่บ่ได้ดอก
ทงสวนไหยางเดี๋ยว
ต้องตุ๊บไฟแล้วสรุป
อืม
ต้องสรุปซะก่อน
รับล่ากันเหรอ
บ่บ่กินต่อกินต่อ แซ่บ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 
เดี๋ยวเบิ่งครับเนี่ยเอา
อืมให้มันจับ
ทำหน่อย จัดการสู
เอ้ยกินข้าวต่อภาคสองครับ ภาคสอง
ไทยอีกบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไทยอีกบ่
เอากระทายตัวเนาะภาคสองเขายังบ่ทันหมด
คือไปช่างคนเดียวเนาะเนาะ
<laughs>
งั้นตอนตอนแรกนี่ตอนสองเหรอ
อันนี้ตอนสองแล้ว
มีปากจอก
คนน่ะ
อันตอน
ลูกหลานหมู่พวกข้างหลัง
ตอนสองอ่ะตอน
ที่ว่าหมู่ก็ได้ว่าพวกก็ได้ว่าหลาน
ตอนสองคือตอนเพชรตำหุ่งตำหุ่งก็
ตอนแซ่บแล้วตอนนี้
เพชรเพชรน้ำแกงอันหอมนั่นกับเขากันมึงแล้ว
ตอนนี้คือตอนแซ่บ อยากกินข้ามใหญ่ข้ามหน่อยกินไปโหลดอยากกินหยังก็เฮ็ดไปโหลดพ่อลูก
เฮ็ดหยัง
กินจนน้ำมูกไหลมาอยากบอกหยังก็บอก
อืมเด็กขึ้นนี่จ้ะ
เป็นตอนแรกกับเพิ่นเขิน ไอ้ก็ พ่อเฒ่าก็ลูกเขยนั่นแหละ
สีกนะ
เดี๋ยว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 
ไอ้ก็พ่อเฒ่าก็ลูกเขย
เออเท่า ไอ้น้องกันแน่กับเพื่อนอยู่บ้าน
อืม เอามาครับ
ไอ้น้องกันแน่ กับเพื่อนเธอเมื่อคืนกัดมือเขา
เหรอ
อืม
เออไอ้น้องกัน
อืม หมุนก็ เดินไปเยอะมากข้างพี่น้องเอ้ย เอาจง
เอา
กิน อะไรกินไหนก็กิน อะไรบักอานนั่นนั่งอยู่ข้างหลัง
เมื่อวานพ่อมวยสด
อืมหมดสด
มวยไทยไปเนี้ยไทยไปเนี้ยกับมวยไทย
บ่ถ่ายไปไหนเขาบ่ให้ลง YouTube เนาะ
คุณตีจะไม่หักเมื่อวานเนี่ย
ลงเขาก็เสียหมากัดกัน
กัดเขาอ่ะ
โพสลงไปอยู่
ไอ้หมอนี่ก็ไม่เคยสู้ไผ่จักเทือ
อืม
ผิดกฎ YouTube
เมื่อวานนี่พร้อมกันเลยใส่พร้อมกันเลย โอ้โหตีจนไม่หัก ขึ้นกับตัวก็ลึกขึ้นเลยตัว
น้ำสาดมันไง ยังจะตีแทงตีแทงตีแต่กัดตัวหมา
มัน แม่ครับเดี๋ยวนี้มันพ่อแรงไปบึ้มไปขัดแล้วตายกันอีก แต่ว่าตัวนั้นโอ้โหเหลือเต็มมาเต็มตาแต่รู้ตัวมัน
ทั้งนี้ลุ่มเล่นบ่
บอกครับคู่ไหวคู่มัน
อ๋อ
เอาคู่ไหวคู่มันเลย
มัน มันทะเลาะมันทะเลาะกัน
มามาแต่หมาหุ่น
หมาฟังหน้าบ้านนะครับ
เออมาอยู่หันละ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้หมาตอนนั้นส่วนมากนะมันมาปุ๊บเนี่ยไอ้นี่บุกินเขาได้ถอยย่าน
ซื้อบ่กัด
เออ
ตัวเธอพวกในย่าน
แต่พวกนี้ญาติเบิด
อย่างเขามัน
แต่ว่าเมื่อวานมันเป็นยังไงบุอาจจะเหลืออดเหลือทุนหรือจะไหนบุรู้
เอาลูก
หมดสื่อเขา
อืมอืม
ใส่แบบโอ้โห
โอ้เลยเลยเด้อบัดที่ไหนแม่อิ่มแล้ว
อ๋อ
ว้าย ตายขึ้นยังหลายอยู่ไปยังหลายอยู่
โอ้ยปากไม่จะกินเอากินเอาเนาะเข่าเมืดปั่นมึงเลยเนาะ
มันหวงหวงเจ้าของหรือเปล่า
อืม
บ่รู้คือกันต้องว่ามันเป็นอีหยังไอ้หมอนี่ก็สู้นะบ่เคยสู้คนก็
หมูเนี่ยเด้อ
ยังเท่า
เด้อ
สู้น่ะ
ยัง
แทงหมอดูนี่เอาขวดเอาตอนอันแม่มดแดง
มดแดงวะ
อ่า
อ๋อ เอ้ลูกคิดกับผมคิดยำมดแดงน่ะมัน
เมือง
ของแซ่บตัวมันแดงอ่ะเออ
เออ
เออมันอยู่พี่มันตก
เทลงป้ามันเทลงเดี๋ยว้ไว้เทลงให้หมด
โอ นี่
อี
เออเสียดายเออผู้ทั้งบ้าน
เอาเออโอ้
นี่เรียก
ย
เขาเสียดาย
ขาวมันนี่ไข่ขาวมันนี่อยู่กับคน
เอามาก่อนเอามาเอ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 า
เออ
บ่บ่บ่เอา
ตะละพีมา
เออเดี๋ยวนะ
เอานี่น้องเขาจะได้หลาย
เออนั่นนะ
โอ้
ถ้าพี่นี่เขาได้เปรียบหมู่
อืม
เออใจใจผมว่าที่เฮ็ดไอ้ปลาลายมะพร้าวนะไปเฮ็ดตอนเขาผู้เฒ่าเฮ็ดตะกี้นะ
เหลือไว้
แต่ก็ลังมากดอกใหญ่ซ้ำกันมั้งใหญ่ก็นี่เอาใส่เต็มไปเทือนนี่
เอากาเปล่าๆเอาเปลือกเอากะลามัน
เออไอ้กะลามันน่ะ อืม เป็นเหลาอันนี้ก็ไปเฮ็ดไว้เฮ็ดแก้วไว้สองอันมั้ง ดินายเพิ่นมาสุดหน่อยเอ้ยกูขอได้ไหมเออเอาไปดินาย
ออกไปว่ามาเนี่ยก็ฉันว่าเรื่องอัดแผ่นหรือว่าเฮ็ดเพลงเนี่ย ที่บอกไว้เนี่ย เดี๋ยวให้เฮ็ดดีๆ
โอ้ยผมขอท่าเด้อย่อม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 
แต่งคู่หนึ่งให้ป้ากับลุงร้องแล้วก็แต่งคู่หนึ่ง
อ่า
ค่อยน้องที่สวนยางแล้วก็กีศรีนคร กับ
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่าเพลง
เพียงใจ
เพิ่นว่าเพลงหยังก็เพิ่นว่าเนี่ยเจ้าลืมไปติบอกเขียนเพลงหยังก็อ่าน
กันนี่ละยังกันละแต่
สาวโกโก้กับนุ่มสวนยาง
อ๋อ <laughs> คนละอย่าง
เออเตาก็โกนนุ่มสวนยางอ่ะกันเดียวกันล่ะมันก็ยางยาง
นมสวนยาง
ต้องก็เกี่ยวหากันเองดอก
เอาก็คือนุ่มนะข้าวสารนะเกลือจ้ะ
เออก็แบบนั้นแหละเนาะ นี่
เขาเออเขาจะเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นลำพูไทยเด้อ
ลำหยังก็แล้วแต่เขาก็ต้องเบิ่งนักร้องเฮานำ เจ้าอาจจะลำได้จากกีศรีนครเขาต้องเบิ่งหมอลำเฮา
เฮ้ยเขาก็แน่มันลำเขาก็ได้ลำได้กันนะเนาะ
ก็บ่ฮู้เนาะ
แก่แก่วัดกี้ใส่กันแค่นั้นเองว่าน่ะ
มันห่าง
อย่าอย่าให้เป็นคือเย ไอ้ไอ้นั่นพ่อ
มันหาลำเดืองหน้าเดืองหลังมันก็ มันก็เขาสิว่ามันแม่นหมอลำเก่าอยู่บ่เขาสิว่าเนาะป้าเนาะ
ผมเสียงสูงแต่ว่าเวลาล่ำน่ะก็คือเขาลดเสียงให้ผมบ่ได้
เดี๋ยวเขาสิหาว่า
บัดนี้เขาเสียงสูงแต่ผมนี่ลดเสียงให้เขาได้อะ
เขาตาฟังอยู่กับมีเขาเว้าแนวนี้เขาสิว่า
บัดนี้แฟนแม่ครับเขาเจ้าโจมตีบัดนี้โอ้ยจักกี่สิคนล่ำไปนี่มันบ่แม่นมันหนีไปเลยคนละเสียงเขาจะแก่จะเฮ็ดจังไดครับ
อืม อืม
เออมันตั้งลดใส่กันเลยลำคู่นี่บ่แม่นลำง่ายเด้อลำยาก
อืม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยกิน
โอ้ยเดี๋ยวไปปิดกล่องอีกซะก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวสิมีตอนสาม
เตี้ยปิดเตี้ยเปิดมามันนี่เดี๋ยวแต่น้ำเดี๋ยวแกงตา
เดี๋ยวมีตอนสาม
แกงตา
กินเขาว่าท่านอิ่มดอกพี่น้องเดี๋ยวปิดกล่องอีกก่อน เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยกินลูก
ต้ม ต้มปลาบ่ลงวันนี้ มันต้มไปต้มมามันมีแต่น้ำ
ไปทางไต
สดน้ำตัว